สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นโฟตอนนะปี 2017 เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลนะฮะ ก็ดูรถกันที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดโคราชนะฮะ นครราชสีมานะฮะ ก็คันนี้เดิมบางทั้งคันเลยนะฮะน็อตไม่มีขยับสีขาวสวยๆเดิมบาง นะฮะวิ่งน้อยด้วยไมล์100,000ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 375,000 บาทครับผมซื้อสดซื้อผ่อนก็ลองกิ้งกลางกันได้นะฮะ ก็รถคันนี้มีหลุดเข้ามาอีกหนึ่งคันแต่แล้วก็ราคา อัพนิดหนึ่งนะฮะก็เจ้าของ นะฮะอยากขายก็เลยทำพานกรรมให้ผม ทำการรีวิวนะเครื่องก็เป็นเครื่องคัมมิน 2008 ดีเซลไมล์ก็ 100,000 นิดๆนะฮะก็รถสภาพสวยพร้อมใช้งานน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายนะฮะก็พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ